ใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ แลกทองคำหนัก 10 บาท กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม ช่องของผมก็เป็นช่องที่เกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญเงินตรา ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เงินตราในช่วงรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 10 หรือจะเป็น แบงค์ธนบัตร ต่างๆนะครับธนบัตรโบราณต่างประเทศ แล้วก็พวกของเก่าของสะสมแทบจะทุกอย่างเลย ซึ่งเราจะรับซื้อของพวกนี้เพื่อที่จะไปประมูลให้กับ นายทุนต่างประเทศนั่นเอง ก็จะมีทั้งญี่ปุ่นมีจีนแล้วก็มีชาว อังกฤษหรือฝรั่งนั่นเองนะครับ เหรียญ10 บาท ในรัชกาลที่ 9 เหรียญแบบนี้ ใครที่มี แลกทองคำหนัก 10 บาท เหรียญแบบนี้ก็จะเป็นเหรียญ2 สีในช่วงรัชกาลที่ 9 นะครับผม ก็จะมีพระบรมรูปของในหลวงในรัชกาลที่ 6 รวมด้วย ในฝั่งด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะเป็นรัชกาลที่ 6 ส่วนในฝั่งด้านขวามือตรงนี้นะครับก็จะเป็นรัชกาลที่ 9 เหรียญ10 บาทแบบนี้ครับพอเราพลิกกลับมาที่ด้านหลัง เราก็จะเห็นเป็นตราสัญลักษณ์บางอย่างนะครับของประเทศไทย ซึ่งเหรียญนี้ถูกผลิตอยู่ในช่วงปีพ.ศ. 2550 นะครับผม ก็จาก ตัวหนังสือหน้าเหรียญคร่าวๆนะครับก็ น่าจะเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับกรมทหารม้าที่ 1 นะครับรักษาพระองค์นั่นเอง เป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบนี้เรารับซื้อเรารับแลกเป็นทองคำหนัก 10 บาท เหรียญสภาพแบบนี้นะครับผมไม่ต้องสวยมากไม่ต้องเก่ามาก เหรียญสภาพปานกลางแบบนี้มีชาวญี่ปุ่นชาวจีนแล้วก็ฝรั่ง รับเช่าเพื่อ การเก็บสะสม เป็นของมีค่าเป็นของ เรียกว่าเก็บเข้าคอลเลคชันเหรียญของ นายทุนญี่ปุ่นนายทุนจีนนายทุน ชาวต่างประเทศ เหรียญแบบนี้นะมีมูลค่าแล้วก็มีราคาประมูล อยู่ที่ราวๆประมาณ 350,000 บาท เหรียญแบบนี้นะครับมีราคาประมูลอยู่ที่ราวๆประมาณ 350,000 บาท เพื่อนๆ FC คนไหนที่มีเหรียญแบบนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามา ใครที่มีเหรียญแบบนี้แล้วอยากปล่อยให้ผม ในราคา 350,000 บาท คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำการติดต่อเพื่อนๆ FC ทุกคนไป ซึ่งถ้าใครไวนะครับ คนนั้นก็เป็นคนที่ ได้ขายเหรียญกับเราแน่นอนนะครับนำเหรียญ10มาแลกกับทองคำใครไม่เอาบ้างนะครับผม เรา รับเหรียญแบบนี้จำนวนจำกัด นะครับ ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม ให้กับทางช่อง China Company ช่อง China Company ก็คือเป็นบริษัทเกี่ยวกับจีนที่เกี่ยวกับเรื่องการของการซื้อขายของประมูลของสะสมต่างๆ นานานะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ข้างต้น ซึ่งเราจะมีกลุ่ม ประมูลอยู่แล้ว เพื่อนๆ FC คนไหนที่อยากเข้ากลุ่มมาร่วมประมูล ของมีค่าของเก่าสะสมกับพวกเรา ให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามา ซึ่งเราจะมีค่าสมาชิกเพียง 100 บาทต่อท่านเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อป้องกัน ไม่ให้มิจฉาชีพ เข้าไปป่วนหรือว่าเข้าไปโกง คนในกลุ่มได้นั่นเอง เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม ให้เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อทิ้งช่องทาง ไว้ให้เพื่อนๆ เหรียญแบบนี้แลกทองคำหนัก 10 บาท หรือแลกเงินสดมูลค่า 350,000 บาท ใครที่มีต้องดูให้ดีๆ แบบนี้เท่านั้นเลย แบบนี้เท่านั้นเลย ด้านหน้า เป็นรัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังพลิกกลับมา เป็นกรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ แบบนี้ มีราคาแน่นอนนะครับผม เรารับซื้อจริง เพราะว่าเราต้องการที่จะนำเหรียญไปประมูล ให้กับชาว ต่างชาตินั่นเอง นะครับ ใครที่มีก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม